สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND ของเรานะคะ เราจะเอามาฝากเรื่องดีนะคะ เกี่ยวกับสมุนไพรที่ดีกับสุขภาพนะคะ แล้วก็ตอนนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ ตอนนี้เราไปดูกันเลยค่ะยี่หร่านะคะ พืชที่มีลักษณะคล้ายกับกะเพราแต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่านะคะ ด้วยรสชาติเผ็ดร้อนถึงใจนะคะทำให้สมัยก่อนนะคะ ยี่หร่าถูกนำมาประกอบอาหาร เพิ่มรสชาติแล้วก็ได้กลิ่นหอมให้กับอาหารมากมายเลยนะคะยี่หร่านั้นนะคะเป็นพืชสวนครัวชนิดหนึ่งนะคะ ที่จัดว่าอยู่ในวงเดียวกับกระเพราเป็นไม้ล้มลุกนะคะ ยี่หร่านั้นเป็นเครื่องเทศที่ถูกนำมาปรุงอาหาร ให้มีรสชาติเผ็ดร้อนนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วมีสรรพคุณในการรักษาโรคอีกด้วยนะคะ สรรพคุณของยี่หร่านั้นนะคะ ในทางสมุนไพรใช้ในการรักษาโรคได้มากมายนะคะ นอกจากนั้นก็ยังสามารถใช้ได้ ทุกส่วนนะคะ ตั้งแต่ต้นไป ราก แล้วก็รายละเอียดของสุขภูมิของยี่หร่านั้นนะคะ มีอย่างนี้นะคะ ยี่หร่าสามารถช่วยในการกระตุ้นระบบย่อยอาหารได้นะคะ ช่วยแค่อาการท้องอืดท้องเฟ้อ อาการปวดท้อง ช่วยในการขับลมในลำไส้นะคะ ต้นของยี่หร่าเนี่ยสามารถช่วยในการกระตุ้นระบบย่อยอาหารนะคะ ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ อาการปวดท้องช่วยในการขับลมในลำไส้นะคะ ผลของยี่หร่าเนี่ยสามารถช่วยในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ใบยี่หร่าช่วยในการขับเหงื่อนะคะ ช่วยย่อยของเสียออกจากร่างกายนะคะ แก้คลื่นไส้อาเจียน แก้อาการท้องอืด ขับลม ช่วยเจริญอาหาร ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนนะคะ ยี่หร่ายังช่วยในการ เจริญอาหาร มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์นั่นเองนะคะ กลิ่นแล้วก็ลดสามารถช่วยในการดับกลิ่นคาวนะคะเหม็นอับของเนื้อสัตว์นะคะ น้ำมันหอมระเหย เช่นกันช่วยในการดับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ได้นะคะ ต้นยี่หร่านั้นนะคะ ชอบขึ้นในดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีอินทรีย์วัตถุมาก น้ำดีพอสมควรนะคะ แต่ก็สามารถขึ้นได้ดีกับดินทุกชนิดเหมือนกันนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยสายเมล็ด สามารถงอกแล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ ผู้บริโภคควรระมัดระวังพิเศษนะคะ โดยเฉพาะ ผู้ที่ตั้งครรภ์วางแผนการตั้งครรภ์แล้วก็กำลังให้นม ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ผู้ป่วยภาวะเลือดออกผิดปกตินะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เรามาฝากทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุข แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องSAMSAM THAILAND เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ